ทุนใหญ่ในประเทศนี้ค่ะมันสบายจริงๆเพราะว่าอะไรเอาเปรียบประชาชนแค่ไหนรัฐบาลก็ไม่เคยว่าและดิฉันก็สงสารประชาชนประเทศนี้จริงๆที่เราต้องมีรัฐบาลแบบนี้ที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยจงใจทำเป็นมองไม่เห็นปัญหาเพื่อให้กลุ่มทุนเนี่ยขูดรีดเอากับประชาชนทีนี้ดิฉันก็ต้องถามค่ะว่าไอ้พรกที่ให้ค่ายมือถือร่วมรับผิดชอบด้วยเนี่ยทุกวันนี้มันอยู่ที่ไหนคะรัฐบาลยังไม่ออกพรกที่ให้ค่ายมือถือร่วมรับผิดชอบแต่ค่ายมือถือเขาออกแล้วค่ะประธานแตนนะคะนี่ค่ะประกันภัยไซเบอร์แพ็กเกจแบบรายเดือนนี่คือนวัตกรรมนวัตกรรมใหม่จากค่ายมือถือเลยที่เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากความล้มเหลวของรัฐบาลอย่างแท้จริงดิฉันเวทนาประชาชนในประเทศนี้มากนะคะเพราะนอกจากค่ายมือถือเนี่ยจงใจขายซิมให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วแล้วก็ไม่คิดจะช่วยเหลืออะไรพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ายมือถือยังฉวยโอกาสที่ประชาชนลำบากแบบนี้เอามากอบโกยมาขูดรีดค่ารักษาความปลอดภัยรายเดือนจากประชาชนได้อีกโดยที่รัฐบาลนั่งดูเฉยๆทั่วโลกเนี่ยดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีแค่ประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะที่รัฐบาลปล่อยให้นายทุนรังแกและเอาเปรียบประชาชนได้ขนาดนี้รัฐบาลแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้บังคับให้ค่ายมือถือร่วมรับผิดชอบก็ไม่ได้และยังปล่อยให้ค่ายมือถือมาสูบเลือดสูบเนื้อกับประชาชนอีกดิฉันต้องบอกว่าไม่เคยเห็นอะไรที่มันด้าด้านขนาดนี้มาก่อนจริงๆท่านประธานค่ายมือถือนอกจากจะไม่จัดการซิมผีเบอร์ม้าของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วยังจะกล้าเอาแพ็กเกจแบบนี้มาขายอีกแล้วเรื่องนี้มันสะท้อนอะไรรู้ไหมมันสะท้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไอ้เบอร์ที่จ่ายเงินเนี่ยท่านดูแลได้ถูกไหมท่านปกป้องให้มิจฉาชีพไม่เข้าถึงเบอร์เหล่านี้ได้ใช่ไหมและถ้าถูกหลอกท่านก็ชดเชยให้ได้อีกดังนั้นมันแปลว่าทุกเบอร์เนี่ยทำแบบนี้ได้อยู่แล้วถูกหรือเปล่าแล้วทำไมท่านไม่ทำตั้งแต่แรกท่านแพทองธารจริงๆท่านต้องถ่างตาดูเอาไว้เลยนะคะว่านี่คือผลงานจากการที่ท่านไม่สามารถจะปกป้องอะไรประชาชนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพได้เลยเขาถึงเอาช่องทางแบบนี้มาโกยเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มอีก